สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ ช่วงนี้ไม่รู้จะไปหาปี๊บมาคุมหัวที่ไหนอีกแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคของรูเบน อมอริน อะไรกันเนี่ยทำไมมันห่วยได้ขนาดนี้ครับ แพ้อีกแล้ว แพ้วูฟ0-2 แล้วมันก็แบบเดิมเลยนะครับการเสียประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากลูกเตะมุมนะครับจากลูกฟรีคิกจากอะไรทั้งหลายเนี่ยลูก set piece เนี่ย มันก็ยังคงตามกลับมาหลอกหลอนครับแล้วเกมนี้นี่มันก็แบบเดียวกันเลยกับเกมที่แล้ว เจอซงฮึงมินเนี่ย เตะมุมเข้าไป เกมนี้เจอทางด้านคุณย่าเตะมุมเข้าไป เฮ้ยคือพวกคุณเป็นอะไรอ่ะ พวกคุณรู้ว่านี่คือจุดอ่อนพวกคุณเสียประตูแบบนี้มาหลายเกมแล้วนะครับสไตล์อย่างเงี้ยแบบหลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วทำไมมันยังเกิดขึ้นซ้ำซากอยู่ ตกลงนี่พวกคุณไม่ได้ไปแก้ไขไม่ได้ไปอะไรกันเลยเหรอโค้ชสั่งนักเตะหรือเปล่านักเตะมันทำตามโค้ชหรือเปล่า มีใหญ่ที่ไหนครับ นักเตะของวูฟแฮมตันไปยืนประกบด้านหน้าด้านหลังของทางด้านอังเดรโอนาน่าไม่มีนักเตะแมนยูอยู่ตรงนั้นเลยและไอ้เจ้าโอนาน่านี่คือแทนที่คุณจะไปผลักคุณจะไป ให้นักเตะที่เหลือดีมาช่วยสกรีนไม่เห็นมีอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเสร็จแล้วก็จะมาเอาแต่ลูกฟาวก็รู้อยู่แล้วอะสไตล์อย่างเงี้ยเขาไม่ให้นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจัดการคุณจะต้องพยายาม save ตัวเองคุณต้องพยายามช่วยทีมดิอะไรเนี่ยจะไปรอแต่เสียงนกหวีดอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าโอนาน่าก็หนึ่งละไอ้เรื่องตรงนั้นก็หนึ่งอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องของการเสียประตูแบบงี่เง่าเนี่ยนะครับ แล้วไอ้ใบแดงงี่เง่าอีกนะครับบรูโน่ กัปตันทีม เนี่ยแล้วคุณกัปตันทีมแล้วอย่างนี้เหรอนะครับไปไล่เตะเขาไปสกัดอะไรอย่างนี้เหรอไปย่ำใส่ คู่แข่งอย่างนี้เหรอ มัน ครึ่งแรกโอเคตอนนั้นอ่ะมัน 0-0 อยู่นะครับจังหวะนั้นมันยัง 0-0 อยู่ คือถ้าหากรู้จักเล่นแบบระมัดระวังมากกว่านี้คือบอกไงว่าบรูโน่นี่เวลาแกเล่นเนี่ยแกเล่นแบบบ้าดีเดือดหลายๆครั้งเนี่ยนะวิ่งไล่วิ่งสกัดแบบไม่มีหยุด หลายๆจังหวะคือเล่นแบบเกินความจำเป็นฮะแล้วเป็นยังไงครับโดนใบแดง เกมพังเลยปกติแล้วแมนยูเกมก็ไม่ได้ดีกว่าครับครึ่งแรกเกมแมนยูก็เป็นรองทางด้านวูฟแฮมตันอย่างชัดเจนอยู่แล้ว แล้วเหลือ10คนมันยิ่งไปกันใหญ่เลย สติปัญญามีได้แค่นี้หรอโอ้โหคือ แมนยูตอนนี้อันดับที่14แล้วอะ ครับตอนนี้อย่าว่าแต่พื้นที่ยูโรป้าพื้นที่อะไรเลยตอนนี้แมนยูหนีตกชั้นแล้วต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับ มีอยู่22คะแนนอยู่ที่14เป็นตำแหน่งที่ย่ำแย่มากๆเลสเตอร์อันดับที่18มีอยู่14คะแนน นะครับเหนือกว่าแมนยูนี่เหนือกว่าเลสเตอร์อยู่8คะแนนนะครับแต่คือด้วยฟอร์มแบบนี้ ฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปแล้ว8เกม สถิติของรูเบน อมรินเนี่ยมันแย่มากเลยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นี่คือทั้งนักเตะทั้งโค้ชเนี่ย คุณภาพไม่แตกต่างกันแล้วนะครับ ย้อนไปดูทางด้านสปอร์ติ้งเนี่ยเพิ่งจะมีการปลดโค้ชเองนะคนที่เข้ามาแทนที่ของทางด้านรูเบน อมรินเนี่ยครับอยู่ที่นู่นเนี่ยผลงานยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาจัดการปลดโค้ชเลยแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ รูเบน อมรินเนี่ยคือถามว่าปลดเหรอไม่หรอกคือพวกเขายังไม่มีทางที่จะปลดทางด้านรูเบน อมรินหรอกครับแต่ว่า มันเกินไปหรือเปล่าครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์การเล่นไหม 3-4-3 นักเตะแมนยูมันไปไม่ได้ไหมนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างอื่นอีกไหม เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คะแนนความสามารถนักเตะแต่ละคนไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยคะแนนเป็นยังไงบ้างครับอังเดรโอนาน่าครับได้ 5.5 โอ้โหนี่ถือว่าให้คะแนนเยอะนะ 5.5 เนี่ยครับ เลนี่ยูโรครับได้ 4.5 แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับได้ 6 ลิซันโดมาร์ติเนสได้ 6 บัสรีครับได้ 5.5 ดาโลได้ 6.5 คอบบี้ไมนูครับได้ 5 โอกาเต้ได้ 5.5 อามาเดียโลได้ 5 ราสมุสฮอยลุนได้ 4 บรูโน่ครับได้ 2 คะแนน ตัวสำรองนะครับแอนโทนีแทนทางด้านโยโรได้ 6 คาซิเมโร่แทนคอบบี้ไมนูได้ 5 คริสเตียนเอริกสันแทนทางด้านอูกาเต้ได้ 5 โจชัวเซิร์กซี่แทนฮอยลุนได้ 4 กานาโชเกมนี้มีชื่อลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะครับแทนอามัดเดียโลได้ 3 ลูกที่ 2 กานาโชรับเต็มๆครับความผิดพลาดของเขาแมนยูเสียบอลนะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งของวูฟแฮมตันนี่หลุดเข้าไป ยิงแบบจ่อๆเลย2-0 นะ เกมนี้ก็ยังไม่มีชื่อของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์เต็ดรูเบน อมรินเนี่ยไม่ใส่ชื่อมาคัส แรชฟอร์ดแม้กระทั่งตัวสำรองอีกครั้งหนึ่ง หลังเกมนี้ทางด้านรูเบน อมรินออกมาแก้ตัวอะไรบ้างครับสถิติเลวร้ายมากๆนะครับ7นัดแรกของเขาเนี่ยพาทีมแพ้ไปแล้วถึง4นัดนี่นับเฉพาะในเกมลีกนะครับสถิติดีแย่กว่าทางฝั่งของทางด้านเอริกเทนฮากซะอีก เขาบอกนะครับว่าแน่นอนนะครับเมื่อคุณแพ้คุณไม่ชนะมันก็เป็นการก้าวถอยหลังมันยากนะครับกับการที่มีนักเตะโดนไล่ออกประตูที่เราเสียไปมันก็เหมือนกับเกมที่พบกับสเปอร์เราพยายามแม้จะขาดนักเตะไป1รายเราก็พยายามและผมคิดว่าเราเกือบได้บางสิ่งบางอย่างแต่จากนั้นวูฟก็ได้ประตูที่2ช่วงท้ายเราพยายามอย่างเต็มที่และแน่นอนว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อ มันน่าผิดหวังที่เสียประตูเหมือนเกมกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ผมคิดว่าโอนาน่าไม่สามารถเข้าหาบอลได้ใช่ผมคิดว่ายังไงมันก็เป็นการฟาวล์เขาพยายามเข้าหาบอลแต่มีคนที่ไม่แม้แต่คิดมองบอลแต่ผมไม่อยากโฟกัสถึงเรื่องนี้ ผมคิดว่าเรื่องที่ดีคือเราเกือบได้ประตูแม้จะเหลือ10คนมันเป็นเรื่องที่ดีแต่สุดท้ายเราแพ้ สำหรับใบแดงของทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเขาก็บอกนะครับว่ามันยากที่จะชนะเกม แม้จะมี 11 คนเท่ากันมันก็ยากอยู่แล้วนะครับกับการเหลือ 10 คนมันยากมากขึ้น เราต้องพัฒนาการประสานงานเรามีโอกาสเช่นกันเราขาดความเกรี้ยวกราด เราต้องพยายามหาทางที่ดีกว่านี้เพื่อชนะเกม ผมคิดว่าเรา control เกมได้แม้จะไม่ตลอดเวลาแต่การโดนไล่ออกทำให้เราลำบาก สำหรับเรื่องของทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนะครับที่ไม่มีชื่อ4เกมติดต่อกันรูเบนบอกว่า มันเป็นเหตุผลเดิมๆเราต้องมีความเป็นมืออาชีพและเป็นคนเดิมไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมต้องแข็งแกร่งมากขึ้น ผมยังจะทำตามไอเดียของผมจนถึงที่สุด ผมทำในสิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดเพื่อทีม ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับโดนถล่มยับเลยครับซามูเอล ลุคเฮิร์สก็ออกมาแล้วครับว่า นี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แย่ที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาตลอดชั่วชีวิตของผม มันเป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับนับตั้งแต่ที่ทีมนี่เคยตกชั้นไปปีหนึ่งในปี 1974 ตอนนี้แมนยูนี่กลายเป็นทีมที่หนีตกชั้นแบบเต็มตัวไปอีกแล้ว เกมต่อไปของแมนยูเจอใครอีกเนี่ยโอ้ยเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลครับฟอร์มกำลังโหดทีเดียวด้วยนิวคาสเซิลนี่ก็เพิ่งจะถล่มเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่ามาครับลิเวอร์พูลนี่เขาไปจนกู่ไม่กลับแล้วนะครับเขาเดินหน้าลุยอย่างเดียวเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เดินหน้าแพ้อย่างเดียว ส่วนใบแดงของทางด้านบรูโน่นะครับใบที่3ของเขาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ กัปตันทีมแต่ว่าได้ใบแดง3ใบ มันยังไงกันเนี่ยนะครับ เขาโดนแบนกี่นัดครับก็มีการออกมาบอกกันนะครับว่าบรูโน่นี่จะโดนแบนแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือในเกมถัดไปนะครับที่จะพบกับทางด้านนิวคาสเซิลแล้วหลังจากนั้นเกมที่พบกับทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยบรูโน่ก็สามารถที่จะกลับมาลงสนามได้ครับ ทางด้านสกายสปอร์ตดีก็มีการไปขุดนะครับสถิติของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบน อมรินครับกลายมาเป็นผู้จัดการทีมที่แย่ที่สุดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 1932 ครับ กลุ่มทีมไปทั้งหมด 10 เกมนะครับในทุกรายการแพ้ไป 5 เกมครับไม่เคยมีผู้จัดการทีมคนไหนทำได้แบบนี้มาก่อนคนสุดท้ายที่ทำได้ในปี 1932 นี่คุมทีม 10 นัดแพ้ไป 6 นัดครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ 2 คนนะครับที่ว่ายิ้มมีความสุขครับคนแรกก็คงจะเป็นทางด้านเอริกเทนฮากนั่นแหละครับอีกคนนึงนี่อาจจะเป็นทางด้านมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับไม่มีชื่ออยู่ในทีมแล้วทีมก็แพ้รัวๆอย่างนี้น่ะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับไม่ต้องรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งนั้นครับ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสะกดคำว่า win ได้สักทีครับ WIN เนี่ยมันยากเหลือเกินครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ